สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยเรื่องบรรลัยไว้นะใจไว้ใจน้าโค้กได้เลย เรื่องสาระไม่ต้องมี อ่าวันนี้จะมาอ่ารีวิว อ่างทองก็มีที่เที่ยวนะเว้ยพวกเรา อ่างทองก็มีที่เที่ยวนะเว้ยเนี่ยตอนเย็นๆเนี่ยมึงดูดิเนี่ยบ้านกูเนี่ยประโมไอ้วิเศษเนี่ยวิเศษบ้านกูเนี่ยเนี่ยมาวงมาวิ่งเนี่ยเนี่ยกูมาออกกำลังกายนะตอนนี้ ลดไปได้หลายกิโลแล้วเนี่ย ออกกำลังกายเนี่ยอ่างทองก็มีที่เที่ยวหลายที่นะเว้ยเอออ่างทองก็เป็นเมืองเล็กๆแต่คนน่ารักนะมึงรู้ป่ะดูนะโคกดิปากร้ายนะแต่ใจดีนี่ นี่แนะนำเลยดีกว่า เชิญมาสักการะได้เลยครับหลวงพ่อใหญ่วัดม่วงนะครับหลวงพ่อใหญ่วัดม่วงเชิญมาสักการะได้เลยครับถ้าวัน วันหยุดวันอะไรของขายเยอะนะดาวนะวันหยุดวันอะไรของขายเยอะมากจริงของขายเยอะมากเอามาไว้ มีวิหารมีมีข้างในก็มีวิหารแก้วมีหลวงพ่อใหญ่ มีโบสถ์ที่เป็นกลีบดอกบัว
บัวอืม
อ่ามีหลายที่ในในอ่างทองเนี่ยมีวัดหลายที่ถึงจะไม่มีไม่มีไม่มีทะเลไม่มีภูเขาแต่มีวัดให้ศรัทธานะจ๊ะแค่นี้นะฝากไว้ด้วยครับวัดม่วงนี่น่าเที่ยวมากจะบอกไว้ได้เลย ถ้าใครมาไม่ไม่ต้องเลยเลยใครมาเจอน้ำนะบอกว่าชื่อน้าโค้กอ่ะเดี๋ยวเขาให้ฟรีเลยบอกว่าไอ้พี่พี่ผมเอาน้ำน้าโค้กให้มาเอาบอกเลยเขาให้ฟรีเชื่อกูมึงไปเอาได้เลยแค่นี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กูด้วยและอย่าลืมนะ ข้ามโฆษณากูไปเลยก็ได้ กูจะได้ไม่มีตังค์มาทำคลิปขอบคุณมากเลยทุกคนจุ๊บๆ